เฮลิคอปเตอร์ตกกลางสวนดอกไม้หรูออสตินฟลาเวอร์พาราไดส์นะคะ เมืองซูโจวเสียชีวิต 1 เจ็บ 4 และผู้ที่เสียชีวิตไม่ได้อยู่บนเครื่องนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะคะ เวลาประมาณ 17 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะ เกิดเหตุสลดใจกลางแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังนะคะซูโจวออสตินฟลาเวอร์พาราไดส์นะคะ หรือที่รู้จักกันในชื่อออสตินฟลาเวอร์พาราไดส์สวนดอกไม้ขนาดใหญ่ริมทะเลสาบไท่หู เขตอู่จงเมืองชูโจวนะคะมณฑลเซียงจูประเทศจีน เมื่อเฮลิคอปเตอร์นำเที่ยวลำหนึ่งนะคะ รุ่นโรบินสัน R44 นะคะ หมายเลขทะเบียน B7541 ซึ่งเป็นของบริษัทเอกชนที่ให้บริการทัวร์ชมวิวทางอากาศ ประสบอุบัติเหตุตกลงจากความสูงประมาณ 10 เมตรค่ะ ขณะกำลังเตรียมลงจอดบริเวณลานสนามหญ้าของสวนค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ ท่ามกลางนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่มาเยี่ยมชมสวนใน